ผู้ชายคนนี้แอบชอบคุณจับได้ด้วย 3 สิ่งนี้ ข้อที่ 1 ก็คือ ใส่ใจได้แค่มอง ผู้ชายคนไหนก็ตามที่แอบชอบคุณ แอบรักคุณกำลังหลงคุณอยู่ เขาก็มักจะใช้สายตาในการสื่อออกไปในการมองคุณ คุณจะจับได้เลยว่าอ๋อผู้ชายคนนี้มองฉันบ่อยจังเลยผิดปกติหรือเปล่าวะแสดงว่าจะต้องชอบฉันแน่เอ๊ะหรือว่าฉันมีอะไรติดอยู่ที่หลังหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนเอาป้ายมาติดใช่ไหมสมัยก่อนชอบมีคนชอบเขียนป้ายใช่ไหมครับแล้วก็มาติดหลังเพื่อนเนาะอันนี้ผมก็โดนประจำแต่ที่ผมบอกในข้อแรกก็คือการที่เขาจ้องคุณว่าเขาจะหลบสายตาหรือไม่หลบสายตาเขาก็แอบชอบคุณอยู่นั่นแหละและมาสู่ข้อที่2อยากคุยกับคุณตลอดเวถ้าเกิดใครก็ตามที่สมมติเป็นเพื่อนก็ตามแล้วเขาหลงคุณเขาชอบคุณเขาก็จะแชทหาคุณบ่อยๆสังเกตไหมเอ๊ะทำไมคนนี้แชทหาฉันบ่อยจังเลยวะเฮ้ยแอบชอบฉันหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่คือจับได้เลยนะว่าเขากำลังแอบชอบคุณอยู่แต่อันนี้ไม่ได้การันตีนะครับว่าเขาไปชอบคนอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อาจจะชอบหลายคนก็เป็นได้นะและมาสู่ข้อที่3เขินเวลาใกล้คุณ อันนี้คือชีวิตจริงผมก็เหมือนกันนะทั้ง3ข้อเลยนะผมชอบมองนะครับเวลาเราชอบใครเราก็ส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งอะไรประมาณนี้เพราะเราไม่กล้าคุยเราเขินไงเราอายเราก็เลยใช้ข้อ1ในการส่งสายตาและข้อที่2คือก็อยากคุยอ่ะก็เราชอบเราก็อยากคุยถ้ามีโอกาสได้คุยเราก็อยากจะคุยเยอะๆๆไม่อยากวางสายไม่อยากหยุดแชทเลยอะไรทำนองนั้นและมาสู่ข้อที่3เขินเวลาใกล้คุณ ผมเป็นบ่อยมากเลยนะเวลาเราชอบใครเนี่ยนอกจาก2ข้อแรกแล้ว เวลาเราไปร่วมงานไปอยู่ในกลุ่มหรือเดินเข้าไปเฉียดห้องข้างๆกันคนที่เราชอบอ่ะเราเขินครับทำตัวไม่ถูกอันนี้เรื่องจริงนะเราคุยกับเพื่อนตบหัวลูบหลังคุยกันสนุกสนานเฮฮาได้ต่อให้เพื่อนคนนั้นสวยแค่ไหนแต่เราไม่ได้ชอบหรือแอบชอบเราก็เฉยๆนะครับก็เล่นกับเพื่อนได้แต่เมื่อใดก็ตามคนคนนั้นเดินเข้ามาผ่านหาเราเดินเข้ามาคุยกับเรามาถามอะไรบางอย่างกับเราเราเขินเราอายเราทำตัวไม่ถูกบางคนเนี่ยบอกหน้าแดงหรือว่า มือไม้สั่นมันอยู่ไม่ถูกอ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเห็นอาการเหล่านี้นะครับหรือว่าคุณเคยเป็นผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจและรู้แหละว่ามันเป็นยังไงเนาะดังนั้นผู้ชายคนนี้แอบรักคุณแอบชอบคุณแอบหลงคุณจับได้ด้วย3สิ่งนี้ครับ